เครื่องยนต์ Golden Bow โครง Golden Bow นะคะ เซตนี้นะคะ ห้าหมื่นสี่พัน บาท จะเป็นเครื่อง Golden Bow สิบเอ็ด แรงนะคะ แล้วก็โครง จี แอล Part ของ Golden Bow นะคะ รับประกันการใช้งาน หนึ่ง ปีนะคะ ร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์เราเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายนะคะ เครื่องโครงของ Golden Bow นะคะ มีการรับประกันการใช้งานให้นะคะ ตัวนี้ขอบคุณคุณพ่อนะคะ คุณพ่อเดินทางมาแต่ไสนอ โอ้หนองกรุงศรีนะคะ มารับกลับบ้านนะคะ คุณพ่อเซตนี้ ทดลองขับนะคะ Golden Bow ตอนนี้นะคะโปรโมชั่นพิเศษเลยสำหรับเครื่องโครงของ Golden Bow ก็ราคาเพียง ห้าหมื่นสี่พัน บาทนะคะ เป็นเครื่องที่เป็นตัวมาจัดโปรโมชั่นนะคะ เป็นรุ่น จี หนึ่งหนึ่งศูนย์ New Part รุ่นใหม่ล่าสุดของ Golden Bull เลยค่ะ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย นะคะ แล้วก็ตัวโครงอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาท สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะคะ เซตนี้ ห้าหมื่นสี่พัน ค่ะ ร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์เราก็เช็คนะคะ เช็คก่อนส่งให้ลูกค้าค่ะ เช็คสภาพประกอบติดตั้งนะคะ แล้วก็พร้อมจัดส่งให้เลยนะคะ ขอบพระคุณคุณพ่อจากอำเภอหนองกรุงศรีที่อุดหนุนนะคะ รับงาน รับไปใช้งานได้ยาวๆเลยค่ะ